ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลที่ 800 เมตร และเห็นความงามของนาขั้นบันไดแตกต่างกันทั้ง 4 ฤดู เช่นฤดูใบไม้ผลิผืนนาจะเต็มไปด้วยน้ำใส สะท้อนแดดและฟ้าราวกับกระจกธรรมชาติ และเมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงในห้วงเดือนกันยายน ถึงตุลาคมเช่นนี้ ทุ่งข้าวของชุมชนจะมีสีสุกเหลืองทอง สลับกับบรรยากาศเก็บเกี่ยว ทำให้นาขั้นบันไดถังอันในอำเภอหลีผิงมณฑลกุ้ยโจวเป็นอีกที่หมายของผู้เดินทาง 21 คนในโครงการ International Youth Traditional Villages Travel ได้รับประสบการณ์ใหม่ นอกเหนือจากเส้นทางท่องเที่ยวเดิมของมณฑลกุ้ยโจว และเห็นว่าหลายร้อยปีที่นาขั้นบันไดของที่นี่เกิดจากภูมิปัญญาการแปลงภูเขาทั้งลูกให้กลายเป็นที่เพาะปลูก คนท้องถิ่นทำด้วยความเข้าใจระบบจัดการน้ำและดินค่ะ พร้อมกับปลูกบ้านไม้เป็นที่อยู่อาศัย
哦，我们唐安梯田这边已经有600多年的历史了。我们祖辈从到这里
หญิงสาวจากหมู่บ้านเป็นตัวแทนของชนเผ่าต้งพูดอย่างภูมิใจว่าดีใจค่ะที่เห็นนักท่องเที่ยวทั้งคนจีนและต่างชาติได้มาเห็นหมู่บ้านไม้อายุยาวนานกว่า
生活已经有600 多年的历史了。然后我们的这个房子的结构都是。
600 ปี ซึ่งปรับตัวมาสู่การท่องเที่ยว จึงสร้างสกายวอล์กเล็กๆสำหรับชมวิวโล่งกว้างสุดสายตา และผู้สูงอายุในหมู่บ้านก็ยังมีอาชีพใหม่ อย่างการทำถุงหอมปักเย็บด้วยมือ
มาเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ สมัยก่อนเรามาถึง 20 ปี 30 ปีที่แล้ว ลูกค้าคนไทยมาเที่ยวที่กุ้ยโจวเนี่ยนะครับก็คือห้องน้ำจะไม่ดี อาหารน่าจะไม่ค่อยถูกปาก โรงแรมการที่จะต้อนรับเนี่ยนะครับยังไม่ เตรียมยังไม่พร้อมนะครับ แต่ถ้าว่า เดี๋ยวนี้นะครับ ทุกท่านมาถึงที่กุ้ยโจวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าอาหารการกินนะครับ หรือว่าเรื่องโรงแรม หรือว่าไกด์ท้องถิ่นที่จะพูดไทยได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยพร้อมหมดแล้วนะครับ
เหตุผลที่ทำไมนะคะคนไทยตัวนี้มาถึงกุ้ยโจวเยอะ เพราะว่านะคะก็คือผู้นำของมณฑลกุ้ยโจวนะคะเพื่อโฆษณาอย่าให้คนต่างชาติใช่ไหมมาจากประเทศที่อื่นๆใช่ไหมแล้วก็จะมาเที่ยวที่นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เชิญอินฟูของประเทศไทยเยอะมากค่ะแล้วก็ช่วยโฆษณานะคะแต่ว่า โฆษณาเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะมีประโยชน์เยอะมาก แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่นะคะก็ดู Facebook ใช่ไหมแล้วก็ดู YouTube ก็เห็นได้นะคะมีน้ำตกหวงโกชู่อยู่ที่เมืองลาบเลิ่นอยู่ที่อันชุนใช่ไหมคะนอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านแมวใช่ไหมแล้วก็เห็นได้มีทิวทัศน์สวยมากๆเลยนะคะก็อยากมา เที่ยวที่นี่
ภูเขาที่มีอยู่กว่า90%ของพื้นที่มีอากาศเย็นสบายเฉลี่ยราว 15 องศาทำให้กุ้ยโจวได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลบร้อนและมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลากหลายอยู่ในเกรดความน่าสนใจที่จีนและต่างชาติจัดอันดับความสวยงามและมีความเป็นมาคู่กับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมจีนเช่นน้ำตกหวงกัวสู้ถ้ำวังมังกรภูเขาฟ้านจิ้งซานหรือขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนาของจีนจนถึงเมืองโบราณ4แห่งที่มีชื่อเสียงของกุ้ยโจว เช่นเมืองโบราณชิงเหวียนแห่งราชวงศ์หมิงที่มีประวัติความเป็นมากว่า 650 ปี ยังเก็บรักษาร่องรอยของบ้านโบราณขุนนางในอดีต ซึ่งในแผนที่ท่องเที่ยวกุ้ยโจวเส้นเดิมและแผนขยายเส้นทางล้วนบรรจุเมืองโบราณไว้สลับกับมรดกธรรมชาติที่มีความโดดเด่นของกุ้ยโจว
โดยปกติของที่จีนนะครับเมืองโบราณเขามีเยอะมากซึ่งประวัติศาสตร์เขามีหลายร้อยปีเลยแต่ว่าหลายๆที่คือเขาคือเหมือนเขาปล่อยให้มันร้างทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรครับสถานที่นั้นนะกลายว่าจากของดีๆกลายเป็นว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้ครับแต่อย่างที่เนี้ยก็คือเขาเป็นเมืองโบราณแล้วก็ให้คนเข้าไปอยู่จริงครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนเผยแพร่ วัฒนธรรมของเขาครับผม ทั้งบ้านเรือนที่เป็นสถาปัตยกรรมครับผมทั้งเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกร้องเพลงอะไรของเขาแบบนั้นครับผม
ครับก็เป็นครั้งแรกที่มาจีนนะครับแล้วก็รู้สึกแปลกใหม่ มากเลยนะครับในมณฑลกุ้ยโจวอะครับแล้วก็เห็นวัฒนธรรมเห็นความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่นครับแล้วก็มีสถานที่ที่น่าสนใจเยอะมากครับ
บ้านเมืองเขาอะเหมือนเมืองหลวงของกรุงเทพเราด้วยซ้ำไปอะครับเปลี่ยนในเรื่องของ สาธารณูปโภครถราความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ได้เลยอันนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองคนไทยว่าแบบ มาจีนเนี่ยจะลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ท้ายกิจกรรมในโครงการท่องเที่ยวกุ้ยโจวเส้นทางใหม่ได้เปิดโอกาสให้เยาวชนและผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างประเทศจากไทย 9 แห่ง แชร์ภาพประทับใจและความคิดเห็นผ่านการเดินทาง 5 วันค่ะ เพื่อเก็บข้อมูลไปใช้สำหรับการปรับเส้นทางจริง เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นกุ้ยโจวที่เล็งเห็นว่ากุ้ยโจวมีแหล่งท่องเที่ยวระดับ 5A หรือดีที่สุดถึง 9 แห่ง สามารถดึงดูดการพัฒนาเศรษฐกิจเพราะมณฑลอยู่ในเป้าหมายประเทศสังคมนิยมทันสมัยในปี 2578 ขณะเดียวกันก็ยังมีประวัติศาสตร์ยาวนาน พบแหล่งมนุษย์โบราณและการสืบทอดวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อย หรือชนเผ่าพื้นเมือง 18 ชนเผ่าที่มีพลังดึงดูดการท่องเที่ยวได้ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานจากมณฑลกุ้ยโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ